สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านศาสตร์ตัวเลขนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาส่งแก้วโปรตีนนะคะทุกคน แก้วโปรตีนที่ทุกคนได้รับนะคะ เป็นแก้วมงคลประจำปีความปังประจำปีเลยนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะแกะให้ดูนะคะ ทุกคนที่ทุกคนสั่งซื้อสินค้า pre-order นะคะ วันนี้พร้อมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะแกะออกมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ จะมีสีขาวกับสีดำนะคะ ก็จะเขียนชื่อว่าครูยุ้ย digital marketing นะคะ และเลขมงคลนะคะ หนึ่งเก้าห้าหก นะคะ หนึ่งเก้า ก็คือความโด่งเด่นดังนะคะ อยากให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จเป็นซูเปอร์สตาร์ในช่องของตัวเองทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ เลข ห้าหก นะคะ ก็หมายถึงรับความโชคดีทุกทิศทางการเงิน ไม่ว่าจะเจอเพื่อนดีๆ เจอคนดีๆ เจอมิตรภาพดีๆนะคะ วันนี้ก็จะมีส่งนะคะของพี่ป๊อปนะคะ แล้วก็ของอ่าส่งที่โคราชนะคะ อันนี้ของคุณสุวัฒน์นะคะ อันนี้ของบอสสมโพธนะคะ อันนี้ของใครเอ่ยนะคะ ของพี่ดานะคะ ของโค้ชอัมนะคะ และก็ของพี่สนด้วยนะคะ มีของพี่สนนะคะ ซึ่งสินค้ามีจำนวนไม่เยอะนะคะทุกคนและที่มากกว่านั้นนะคะ ลูกศิษย์เบอร์มงคลนะคะ ก็ได้มาบูชาเบอร์มงคลนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาดูบอกได้เลยว่าเลขศาสตร์ยาแรงที่ครูยุ้ยบูชานะคะ ให้กับทุกคนไปคือจัดเรียงร้อยตามอาชีพนะคะ ซึ่งคนนี้เป็นคนแรกเลยนะคะ เรียกว่า ครูยุ้ยใส่ปริ้นให้ตัวหนังสือนะคะ และมีโปรแกรมล้างใจ ยี่สิบเก้า วันไปให้ด้วยนะคะคือเดี๋ยวครูยุ้ยจะจัดส่งไปให้นะคะ ใส่แฟ้มเพื่อให้ทุกคนได้ไปอ่านนะคะ ให้ให้กับลูกศิษย์ที่บูชาเบอร์มงคลนะคะ มันก็จะบอกว่าความหมายตัวเลขนะคะ การทำงานยังไงนะคะ เอ่อความหมายตัวเลขยังไงนะคะ แล้วก็เป็นการล้างใจนะคะ อย่างที่ครูยุ้ยบอกว่าคนเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเปลี่ยน mindset และการกระทำของความคิดด้วย ถ้าเรายังคิดเดิมๆทำแบบเดิมๆบอกได้เลยค่ะ ไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเอ่อเล่มนี้นะคะครูยุ้ยปริ้นให้ลูกศิษย์ที่มาบูชาเบอร์มงคลนะคะ แล้วก็เป็นคนพิเศษที่ปกติคือจะไม่ได้ปริ้นนะคะ ก็จะส่งแค่ทางไลน์ให้นะคะ ก็จะเป็นลูกศิษย์รุ่นเดิมๆนะคะ ที่จะได้โปรแกรมล้างใจ ยี่สิบเก้า วันนะคะ ให้ทุกคนอ่านต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า วันนะคะ อันนี้คือจะจัดส่งพร้อมกันแล้วก็พร้อมแก้วโปรตีนนะคะ เพราะฉะนั้นแก้วเหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะคะ มีสองสีนะคะ ก็มีสีดำนะคะ สีดำนะคะจะเป็นเลขของ เอ่อหนึ่งเก้าห้าหกเหมือนกัน แต่สีมันจะเป็นการทรงพลังนิดนึงนะคะ อำนาจบารมีนะคะ ถ้าใครต้องการความสดใสก็เอาสีขาวไปนะคะ อยากเติมพลังจิตใจให้ตัวเองได้สดใสนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยมากนะคะครูยุ้ย digital marketing นะคะ โด่งเด่นดังรับความโชคดีทุกทิศทางนะคะ วันนี้พร้อมจะส่งให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนรอรับสิ่งดีๆจากครูยุ้ยได้เลยนะคะ แล้วก็แก้วมีจำนวนเหลือไม่เยอะนะคะ ถ้าใครอยากได้รับความโชคดีก็สนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูยุ้ยรีบไปจัดส่งให้กับทุกคนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ